มาค่ะ วันนี้มาเล่นเกมกับพี่เบียร์นะคะ มามาเริ่มกันเลยดีกว่า มืดๆหน่อยนิดนึงนะคะ รอแป๊บนึง รอแป๊บนึง ปึ๊บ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  มามามาเข้าเกมกันแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเป็นเกมเมอร์ <laughs> โปรแกรมเมอร์ เกมเมอร์สุดเปิ่นสุดเนอนะคะ <laughs> มาค่ะ มามามา มาเล่นกัน เราจะตั้งใจเล่นนะคะ เราไม่ใช่คนแบบ มามามาไฮยะไฮยะ ก็มาดิครับ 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 มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิ เฮ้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 สวัสดี สวัสดี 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 ต่อยแม่งมัว ต่อยแม่งไม่โดนเลยค่ะ อ๋อ สวัสดีค่ะ อุ๊ย ทรงผมเธอก็เท่ดีเหมือนกันนะเนี่ย Hello Hello เธอเป็นโควิดหรือเปล่า <laughs> หยอกหยอกหยอก หยอกหยอกหยอก <laughs> ไปไปไป สวัสดี สวัสดี สวีดัสเราก็ปิดไมค์ทุกคนนะคะ เราจะ ก็จะบ่ได้พี่เบียร์ก็จะบ่ได้ยินหมู่ในกลุ่มเลยนะคะ เพราะว่าไม่อยากฟัง เพราะว่า แต่ว่าก็เก่งอะ เออ ก็เล่นเก่งนะคะ ไม่ต้องง้อใครนะคะ ไม่ต้องมีใครมาช่วยนะคะ ก็เพราะว่า เออ เล่นเก่งอยู่แล้วอะค่ะ <laughs> มาค่ะ ลงกันเลย เอ่อ ปกติพี่เบียร์ไม่เคยเล่นนะคะ แมปนี้พี่เบียร์จะเล่นแต่ Sanhok นะคะ ตัวนี้เป็นแมปใหม่ก็เลยอยากลองค่ะ อยากลอง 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 อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอลอง <laughs> มืดมืดมืด ปิด ปิดไฟ ปิดไฟเฮือนไปอะ ย่านคนเห็นหน้านะคะ เฮ้เฮ้นอนเล่นแบบสำบายเนี่ย อืม ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เราจะมาฟาร์มกันเลยนะคะ โอ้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 ยเจ้าอย่าแย่งของข่อยติล่ะ แก้ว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  ขอโทษด้วยนะคะ สุดที่รักของฉัน <laughs> ไม่มีใครได้ยินเราหรอก ไม่มีใครได้ยินเราพูดหรอก เราก็จะมาเก็บของแข่งกับบักนี่นะคะ เนี่ย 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 เออ เออ เราก็เป็นแบบนี้แหละ กวนๆแบบนี้แหละ แล้วแต่มึง เน็ตใครดี เน็ตใครได้ เน็ตใครดีคนนั้นก็ได้นะคะ <laughs> ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ มานะคะ มานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีสามร้อยคนดูนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> มั่วมั่วมั่ว พูดไปหันแหละ พูดไปงั้นแหละ ไม่มีใครดูเราก็จะเราก็จะทำเราก็จะทำ ไม่บ่มีไผเบิ่งก็สร้างก็ค่อยสิเล่นน่ะดิ มีคนไม่มีคนเราไม่รู้นะคะตอนนี้คือการฟาร์มฟาร์มก็คือเก็บของไปแล้วให้มันเต็มเต็มเลเวลของเราแล้วก็เราก็เอาไปแจกเขา นั่นมันคือสไตล์สไตล์ของเรานะคะสไตล์ของเรานะคะขอโทษนะคะที่หน้าไม่สวยหน้าไม่สวยไม่ดูดีเออ ก็พ่อกูรวยค่ะพ่อกูรวยพ่อรวยครับผมพ่อรวยครอบครัวติดแอร์ก็บ้าดีครับก็บ้าดีครับ ไม่อยากจะโม้ มาค่ะมา มาค่ะมามา ต่อไปนี้เราจะตั้งใจเล่นนะคะเราจะตั้งใจเล่น ไหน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 เธอลองมาเป็นแฟนฉันจะไม่กระทำให้เธอโมโห ฉันจะไม่เสียใจ ว้าว ลั่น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 ไปดี เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยมีคนมีคน โอ้เพื่อนเราเก่งเพื่อนเราเก่ง เพื่อนเราเก่งเพื่อนเราเก่ง โอ้ยมือกับมือกับสิมือกับสิบังโอ้ยเฮ้ยเน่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 พี่เบียร์เห็นแล้วโอ้ยแมวเงินบ่ทันหมูบ่ทันจ้อยห้าแดกดาก ห้าแดกดังเอ๋ยอู้กูบ่ทัน เพื่อนอย่างเงี้ยแหละเออเวลาบอทอ่ะมันก็แย่งๆกันเนาะเออเวลามีคนจริงๆแม่งไม่เสือกไม่ช่วยอะไรอย่างเนี้ยเออ เออเออก็มาดิครับก็มาดิครับเราก็เก็บของไปดีครับโอ้ได้ scope อะครับเมื่อกี้ไม่มี scope นะคะก็เลยมองไม่เห็นเขาอะค่ะเมื่อกี้พี่เวียไม่มี scope นะคะ มาค่ะ ตดได้บอตดได้บอ stream ไปตดไปโอ้ยมีเสียงระเบิด เสียงอะไรอะแบบนี้แบบนี้ไม่รู้ว่า จุดที่แบบว่าจุดที่เขาลงกันจริงๆอ่ะเขาลงกันที่ไหนอะ ไม่รู้นะคะเพราะว่าพี่เวียปกติพี่เวียไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่นเลยแบบเนี้ยโอ้ยตายแล้วโอ้ยโอ้ยเด็ดโดดกันมาถึง อ้าวโอ้ยอะสะ โอ้ยเลือดกระจงกระจายไปเลยครับทีเดียวเชียวแหละโอ้ยกินน้ำก่อน แป๊บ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 สิ <laughs> กินอีกขวดนึงก่อนเดี๋ยวมันบ่ทันได้เต็ม เราก็เล่นไปอย่างนั้นแหละเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องการคงต้องการคิวเหี้ยอะไรเลย เนี่ยยิงแม่งไปมั่วเนี่ยเนี่ยเนี่ยยิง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  เล่นเอามันนะครับ เออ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 อย่างกัดคอ ไหนไหนไหน ไหนไหนไหนเมื่อกี้มีคนที่ไหน เมื่อกี้มีคนที่ไหนนะ มันมีคนเรียกว่านะไม่ใช่เหรอ <laughs> ไม่ใช่หรอมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยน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 ไหมเปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหมเพราะว่า โอ๊ยไม่ได้อ่ะ ไม่ได้อ่ะไม่ได้อ่ะ ปวดหัวไหมคะปวดหัวกับพี่เบียร์ไหมเอ่ย เราจะไปไหนดีไปทะไปซ้ายหรือขวา <laughs> มาค่ะมา เราจะไปช่วยเพื่อนกันนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีพี่เบียร์เพื่อนก็คงตายไปแล้วอะค่ะเพราะว่าพี่เบียร์เก่งมากนะคะ เพราะว่าที่บ้านน่ะยุงที่บ้านน่ะเดินมากัดนะเพราะว่าแบบว่า ว้าวเดี๋ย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 วบอกเดี๋ยวเดี๋ยวมันฆ่าอยู่เนี่ยตายแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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 มันมีคนยิงกูอีสัตว์อีเหี้ยอ้าวอ้า ตายไปเถอะอีเหี้ยตายไปเถอะเอ้ยมันยิงกูเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ๊ยข้าแต่เมืองบอกข้าแต่เมีย <laughs> โอ้ยว่าไงคะที่รัก อ้าวกูก็ไม่รู้จักมึงเหมือนกันละไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอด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 ไอ้เหี้ย บอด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  <laughs> ถ้าถ้าถ้าเป็นคนพี่เบียร์คงพี่เบียร์คงเดสมอลก๊อกไปนานแล้วอะ ตัวนี้เป็นบอทนะคะโอ้ยโอ้ยฮนฮนฮน <laughs> กูฮน โอ้โอ้จะไปไหนต่อดีล่ะคะ ท่านผู้ชม เราจะเดินเราจะเดินไปไหนต่อเนี่ยมันอ่านว่าอะไรอะที่นี่คือที่ไหนอะที่นี่คืออ๋อทุ่งหญ้าสวนหานะคะตัวพี่ทีนะคะเราคือแบกิวเราก็ต้องไปหาเอ่อน้ำกินนะคะตอนนี้คือเราไม่มีน้ำกินเลยนะคะยาเลยก็น้ำอะไรก็ไม่มีทั้งสิ้นนะคะ เราเอ้ยมีมีการยิงกันกันกันอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้โมนี่กันก่อนนะอ้าว ไหน ไหนวะ เฮ้ยอย่าล้มกันดิวะเฮ้ยออกมาดิเฮีย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เราเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้หญิงเราต้องพูดเพราะๆโอ้ยอยู่เทิงเขาพวน <laughs> อยู่เทิงเขา ไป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 เรียนเอ่อพอดีตอนนี้เอ่อ ลูกกระสุนเราเหลืออีกแค่สองแม็กนะคะ เราเก่งมากเลยเราก็เราก็จะยิงนัดเอ่อแม็กละตัว <laughs> เอาได้อีกประมาณสองตัวเดี๋ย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 วเออ I need this เอ่อ แม็กเอ่อ magazine เออ I need this scope เอ้ย อ่า กระสุนเขี้ยวกระสุนเขี้ยวขอกระสุนเขี้ยวเนี่ย ไม่มีใครได้ยินหรอกพี่ยาพูดไปงั้นแหละ เฮ้ วงจะมาแล้วนะคะวงจะมาแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องฟังสอยทุกผู้ทุกคนนะคะตอนนี้คืออะ โดดลงไปแห้งโบดอะกระแทกโอ้ยบลูกย่อนหมดแล้วอีพ่ออีแม่ บลูกพี่เบียย่อนหมดแล้วโอ้ยตายแล้ว หมดลงหมดลูกไปเบิดแล้วค่ะ ไอ้ ฉันจะกระโดดฉันจะออกกำลังกายฉันจะวิ่งหมวกก็หมวกหนึ่งเกาะก็เกาะหนึ่งโอ้ยแจ๋วมากเลยเออสงสัยเราจะเล่นกับมีแต่บอทเนาะแบบว่า เพราะว่าไม่เคยเล่นไงแบบเนี้ย มาคนเดียวด้วยไงมาคนเดียวต่อไปจะไปหนึ่งนะหนึ่งสี่หนึ่งสี่ต่อไปพี่เวียจะไปหนึ่งสี่ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดเอ่อ subscribe กดปัก ปักเอ่อ ปักกุดบักหน้าบักพร้าวสมโอชโยโหฮิวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อาจจะช่องนี้อาจจะแบบว่า บ่ได้ บ่ได้เก่งบ่ได้เล่นบ่ได้เก่งเก่งนะคะ ตายก็เริ่มใหม่นะคะไม่ได้ซีนะคะใครอยากเล่นนะคะก็ add มาได้นะคะสาวปื้อค่ะสาวปื้อค่ะ add มาเลยค่ะ เพื่อนไม่เพื่อนเต็มก็จะลบรับนะ มาค่ะมาเรามาคนเดียวพี่เวียกำลังตามหาเอ่อกระสุนอยู่เดี๋ยวตอนนี้เนาะ เอาแล้วโอ้กูก็ใส่ปืนอันกระสุนเขียวทั้งสองอันสมบัติโอ้อีปึกเอ้ย โอ้โอ้มีตัวโอ้ยถ้าเพื่อนขาดเราเนี้ยเพื่อนก็คงจะตายกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว ว่ามันสิตายโอ้ยกระโดดบ่ครับโอ้ยโอ้ยอยู่ใส่ละทางออก โอ้ย คนเอียงสิมาปึกมาหนาแถวเนาะบ้านนี่ ด่าเจ้าของ ปกติจะเป็นคนไม่ยอมรับตัวไม่ไม่ยอมรับว่าตัวเองโง่นะคะ แต่ตัวนี้คือโง่จริงๆแหละมาค่ะมาค่ะไปค่ะ การ การเล่นของเราเราไม่ต้องมีการเงียบทรงเงียบเสียงนะคะมีแต่พูดอย่างเดียวพูดไปเรื่อยๆพูดไปงั้นแหละพูดไปงั้นแหละพูดให้คนเด้อสั่ง อ้าว บ่มีกระสุนเลยสมองโอ้ย ไหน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  ไหนเธอลงมาเป็นแฟนฉันก็ไม่ก็เธอไม่เธอมาโห ม่วนบ่ม่วนบ่พี่ว่าสิเวียจะไปเป็นนักร้องอยู่เด้ โอ้ยประตูกับปิดไว้เบิด กูลงไปแล้วบังหันนี่มองหันกูลงไปแล้วสู Hey hey you hey my friend hey you understand or you don't understand oh yeah yeah oh ฮะ เฮ้ยมันยิงอะไรวะ อะไรวะ อุ้ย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  มี airdrop เราต้องเป็นนักล่า airdrop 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 เนี่ยมีคนยืนอยู่ตรงเนี้ยกูก็ไม่เห็นเหี้ย กูวิ่งมาก่อนเพื่อนกูต้องได้ airdrop อะ เออ ขอขอขโมยศพนี้นะคะโอ้ยวิ่งยัง โว้ย ถึงแล้ว อีหยังดิอีหยังดิ ปืนโคก ปืนโคกก็มา กูได้ปืนปืนปืนเท่เลย หรือจะเอาเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมไม่มีใครเอาเหรอ ไม่เอากูเอาด้วยเออ กูจะไปกูจะยิงไปแบบว่าว้าวไม่ไม่ตัวไม่ตัวไม่ตัว ไม่ตัวไม่ตัวไม่ตัว ไม่ตัวนี่ดินี่ดิ หยุดหยุดของกูของกูบักปอบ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 ของกู ของกูของกูบักภาคมึง อย่ามาแย่ง damage ของกูให้ของกู กูไม่คนเห็นน่ะ โอ้กูยังยิ่งดีดดูดีดอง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 อยู่ทั้งฝ่าพุ่น โอ้โห พี่เบียร์ไปน่ารักหรือเปล่าอ่ะพี่เบียร์ไปน่ารักหรือเปล่าอ่ะ โอ้ เด็กพวกนี้อะอะไรก็ไม่รู้อ่ะกูยิงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอกูขอกลัวสารโอ้ยโอ้ยเป็นแบบว่าตัวอย่างที่ไม่ดีของเด็กๆนะคะ พี่เบียร์ขอนะคะ เอาพี่เบียร์ขอโอ้ยบ่มีอีหยัง โอ้ย โอ้ยอีพ่ออีแม่เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่เบียร์ได้ยินเสียงเอ่อมีคนยิงแถวแถวแถวนู้นนะคะ เดี๋ยวพี่เบียร์ขอไปแนมเบิงนะคะไปส่องไปส่องไปส่องเบิงสักคราวนะคะ ไปจอบไปจอบเขาเรียกว่าไปจอบนะคะ มันต้องมีสิวะลูกเขียวมันต้องมีสิ โอ้ ได้แล้วนี่ไง เดี๋ยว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 พี่เบียร์ได้ยินนะคะพี่เบียร์ได้ยินนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ พี่เบียร์ได้ยินนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า มันอยู่ใสอ่ะ ไม่พี่พี่เบียร์อุตส่าห์แบบ พี่เบียร์อุตส่าห์วิ่งออกมานอกวงนะเนี่ยแบบว่าเพื่อจะมาตามหาเสียงคนนั้นน่ะ มันไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเราต้องระวังหลังด้วยนะ ดูหลังให้กูด้วยเพื่อนเออเพื่อนจ๋าเรารักเธอ ข้างหลังมีข้างหลังมี เอียงกัด เอียงกัดนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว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 เราต้องหา ไม่พี่พี่เวียวิ่งมาตรงนั้นเมื่อกี้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอจริงจังก่อนแป๊บนึง ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้มันมีคนเทียงอยู่ตรงนั้นนะ ไม่มีหรอก ไปไปไป airdrop ลงมาอีกแล้วอะ airdrop ลงมา ฮิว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  เหลืออยู่เก้าคน รวมตี้เราด้วย เดี๋ยวอู้บอกนี่มันโดดลงมาจากทั้งเหือนปะ เดี๋ยวนะคะ เออพี่เวียคิดว่าเรา เราจะไปไหนดี airdrop มันตกลงตรงไหน วงมันก็ต้องไปแถวๆนั้นแหละไปเถอะ โอ้โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่ ดีแล้วดีแล้วนี่ไง แก้ว แก้ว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  เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ เอาลูกไปทำอะไรวะเกมจะจบแล้วอีเบียเอ้ย พี่เบียร์เอาลูกไปทำอะไรคะพี่เบียร์ เดี๋ยวนะคะอ้า
Marked a location.
อย่าเพิ่ง อ้อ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  มันอยู่ซ้าย
Marked a location.
เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เบียร์ขอเข้า เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ ช่วยจะด้วยช่วยจะด้วยช่วยจะด้วย help help me เฮ้ยช่วยคำว่าช่วยอยู่ไหน อ๋อ help help โอ้ เยี่ย โอ้ยได้ที่สา